ขายสินค้าเก่าแก่ กล่องกาหลงนะคะ โอเค อ๋อ ก่อนเข้าไปก็สแกน ออกก็สแกนด้วยนะคะ <laughs> โอ้ handmade สวยมากเลย นี่เลยค่ะ สวยงาม อันนี้จะอยู่เกือบร้านสุดหัวมุมเลยค่ะ อันนี้ชิโนคาเฟ่ค่ะ ร้านสวย ถ่าย เนี่ย หมด ชิโนคาเฟ่ นี่ก็เลยนี่ค่ะ โอ้ร้านนี้ของเก่าเยอะมาก สวยมาก ถ่ายได้ไหมคะ <laughs> เคยเห็นไหมคะ นี่เลยค่ะ พิมพ์ดีดโบราณ อันนี้เตารีดโบราณ สเตอริโอโบราณ โอ้โห เกิดทันไหมเนี่ย เกิดทันกันไหมเนี่ย พัดลม นาฬิกา อันนั้นนะไม่แน่ใจเหลือชิ้นส่วนแค่นั้น แต่ก็ยังพอดูออก นี่เลยค่ะ ของคุณแม่นี่เลยค่ะ จาก โบราณมาก สวยมาก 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 นี่ค่ะ ใครอยากดูของเก่าอยากย้อนอดีตมาที่นี่ได้เลยค่ะ พระเจ้ากวนอูด้วยนะคะ มีเมนูของทางร้านค่ะ นี่เลย สวยงาม ค่ะ ร้านจะอยู่หัวมุมพอดีเลยค่ะ ไฟเขียวไฟแดงถนน
สามารถตัด
เยาวราชตัดกับถนนถลาง ค่ะ อันนี้ ร้อนแล้วค่ะ จะเดินกลับแล้วค่ะ รอไฟเขียวไฟแดงอ่ะ
โอเคมาเตรียมตัวเลยค่ะยืนรอเลยยืนรอเลย รอให้คุณพี่เข้าไปก่อนก็ได้
กำลังมีคน ถ่ายพรีเวดดิ้งอยู่พอดี
ผมข้างหลังเลยปัดผมข้างหลังเลย
สวยมากค่ะ
ลมมันตีถ้าลมไม่ตีคือสวยมาก
สวยมากค่ะ
ขามจะบ่าวขามมองข้างหน้าขาม
<laughs> ว้าว เออ เรามาถ่ายค่ะพรีเวดดิ้งค่ะ ค่ะ สมัยก่อนจะเห็นพรีเวดดิ้งนี้จะเห็นแต่ คนจีน <laughs> ตอนนี้นะคะ จีนไม่มาก็เป็นของเราถนนเป็นของเรา ชิบเพง ตะกี้ปิดตอนนี้เปิดแล้ว โอเค ถ่ายยิตไม้ค่ะ โอเค อันนี้ปากซอยลมณีค่ะ ก็จะมี จุดให้เช็คอินนะคะ มีเต่า กับพี่อินเซค่ะ นี่เลยค่ะ ปากซอยลมณีค่ะ ตึกสีชมพูนี่นะคะ ค่ะ ถนนถลางข้างถนน ค่ะ ว่าก็จะมีส่วนดีอย่างคือถ้ามากลางวัน อีกด้านหนึ่งจะร่มอีกด้านหนึ่งจะแดด ทำให้เราเดินเที่ยวได้สบายเลยค่ะ นี่เลยค่ะ ร้านของฝาก ของกินมีมากมายเยอะแยะ ค่ะ